ชะตาชีวิตของเราขึ้นอยู่กับความคิดของเรานะพี่น้องที่เคารพ อย่าให้ความคิดของเรา มันสูญเปล่าอย่าให้ความคิดของเรามันเฉยเฉยอย่าให้ความคิดของเรามัน ต่ำต้อยด้อยค่านะครับเราต้องเชื่อมั่นว่าเราเนี่ยก็หนึ่งในตองอู เราเนี่ยก็คือคนที่เป็นคนน่ะ เมื่อเป็นคนปุ๊บมันมีแรงฮึดมันมีแรงสู้มันมีแรงบันดาลใจมันมีเป้าหมายนะครับ แต่เชื่อไหม แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ไปไม่ถึงไหนคือคนที่ กลัว สงสัย ลังเลไม่เชื่อมั่นไม่มั่นใจในตนเอง นี่ไม่ได้พูดถึงคนอื่นเลยนะพูดถึงตัวเรานะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของมนุษย์เราที่ไม่สามารถไปถึงไหนได้เพราะว่ากลัว สงสัยลังเลไม่มั่นใจไม่เชื่อมั่นในตนเองไม่เชื่อมั่นในสิ่งที่เราคิดไม่เชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำ ไม่เชื่อว่าสิ่งที่เราคิดนี้ มันเป็นไปได้ แต่ที่ร้ายกว่านั้นก็คือกลัวคำวิจารณ์กลัวคำเหน็บแนมกลัวคำพูดกลัวคำว่าต่างๆซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันไม่มีค่าใดๆเลยนะมันไม่มีค่าใดๆเลยถ้าหากว่าเราเชื่อมั่น เรามั่นใจว่าเราคิดมันถูกมันต้องมันใช่ สิ่งเดียวที่เราต้องปรึกษาก็คือหัวใจน้อยๆของเรานี้ถ้าทำแล้วมีความสุขทำแล้วมีพลังทำแล้วมันรู้สึกดีเหลือเกินนั่นคือสิ่งที่ใช่ ใครจะไม่เห็นไม่รู้ไม่เป็นไรถ้าหากว่าสิ่งที่เราทำนั้น มันเกิดประโยชน์ต่อตัวเราเกิดประโยชน์ต่อผู้อื่นเกิดประโยชน์ต่อสังคม ท่านรู้ไหมจุดเล็กๆมันจะกลายเป็นจุดที่ยิ่งใหญ่และจุดที่เราทำเล็กๆนี่แหละครับมันจะแผ่ขยายออกไปมันจะสะท้อนออกไป ยิ่งสร้างประโยชน์ให้กับผู้คนมากเท่าไหร่ ยิ่งส่งสิ่งที่ดีงามออกไปมากเท่าไหร่ยิ่งทำสิ่งที่คนไม่เคยทำมากเท่าไหร่สิ่งนั้นแหละครับมันจะสะท้อนกลับมาในสิ่งที่ดีงามให้กับตัวเราเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น อย่าลังเลสงสัยในตัวเองอีกเลย ชัดเจนแน่วแน่มุ่งมั่นแล้วลุยเลยครับ